เอาปืนไฟมาดิ
โอ้ย
ไอ้ล่าไปซื้อปืนมา
เออปืนไฟมาดีกว่า
ไอบีหลุดครับไอบีหลุด
โอ้ดูมันยิงจากฐานดูน่ะมันมันโปมัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โป แล้วโปมาจากไหนวะ อยากจะรู้
โอ้ยห่วย
อ่าน่ะ
โอ้ หัวล้ออีกหัวล้ออีก
ปืนไฟไล่ เขาเผาได้โกเลยดีกว่า
อ้าวลูกศรมี่หายไปไหนวะ อ่าลูกศรมี่โดนอีกแล้ว มันอยู่บีอยู่บี
โถ่ควาย
ยาวยาวยาว
คนนี้อ่ะโป
วางเลยลูกพี่วางเลย
ยาวมายาวมา
ไม่รู้อยู่แคนอะไรนะอ๋องนะอ๋องนะ
วางเลยท่านวางเลย
เป็นหัวแคนด้วยโอ้โหอย่างนี้เสร็จเลยเสร็จเอมี่เลย ถ่ายคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แบนสดๆด้วยเดี๋ยวตอนนี้เลยอ่ะ
กลางกลางตัวนี้กลางครับ
ล่อมันให้อีกทีดิล่อมันให้อีกทีดิ เป็นหัวแคนด้วย ตัวเองล่อมันให้หน่อยดิ
มันตายแล้ว มันจะยิงได้ไงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวล่อให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวล่อเองรอบหน้า เรียบร้อยแล้ว
ยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันก็ยิงนะ
ไม่เพราะว่าตอนเมื่อกี้มี่
บอยงอไฟไปเผามันบอย
มี่จับมันได้พอดีเลยมันยิงมี่อะหงายเงิบ
กูกูใช้ไอ้นี่ดีกว่า
เฮ้ยใครวิ่งไวมึงก็ไปดิมึง
หงายเงิบ มาอีกแล้วนะคะคุณอ๋องเนี่ย โปบาเลตหัวแคน
อ้าวไอ้เหี้ย
ลากว่าง
หัวแคนด้วย
โอ้โหกูบอก
อันนี้ให้ดูชัดๆเลย เพราะว่าเอาตัวเข้าแรก เอาตัวเข้าแรกเพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะ ไอ ดี ห้าศูนย์เก้าสี่หกสามสอง หัวแคน เอ เค ที
ยิงดิไม่เกินอ่ะยิงดิให้ตายดิ
โอเคนะคะ
เอ๊ะนั่นแหละ
เออ โปมันโง่
เป็นหัวแคนยังโง่อีกเหรอ?